สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับศึกวันแดงเดือดระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลที่มีการมาเตะกันที่ประเทศไทยนะครับ โดยผลในครั้งนี้ก็เป็นทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่สามารถชนะลิเวอร์พูลไปได้ด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ ซึ่งสกอร์นี้เนี่ยแฟนแมนยูเนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็โดนทีมลิเวอร์พูลเนี่ยยิงไปซะเยอะเลย เมื่อแข่งจบนะครับ ก็มาถึงพิธีการมอบถ้วยรางวัลนะครับ ซึ่งถ้วยรางวัลอันเนี้ยเป็นถ้วยรางวัลที่มีขนาดใหญ่มาก ดูๆไปก็รู้สึกแปลกตานะครับ ซึ่งผู้ที่มาทำการรับถ้วยนะครับก็คือเทนฮากผู้จัดการทีมนะครับ แล้วก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับที่ทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมในครั้งนี้นะครับ เมื่อถ่ายรูปเสร็จสรรพนะครับ เทนฮากก็ปล่อยให้บรูโน่นะครับต้องยกถ้วยนี้มาคนเดียวดูหน้าแล้ว น่าจะหนักหน้าดูเลยนะครับ มีพัดลมระบายอากาศด้วยนะครับ ซึ่งแฟนๆที่ได้เห็นก็เกิดความสงสัยนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่าถ้วยรางวัลนี้นะครับเป็นเคส mod นะครับ คือการนำเคสคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ มาดัดแปลงตกแต่งให้เกิดความสวยงามขึ้นมานะครับ ซึ่งจริงๆเจ้าถ้วยรางวัลนี้นะครับ ถูกจัดวางอยู่ที่งานคอมมาร์ทระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ ที่ผ่านมานี่ครับ ไว้สร้างเป็นสีสันนะครับ ให้คนที่ไปร่วมงานนั้นได้เข้าไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึก และในวันแข่งจริงนะครับ ถ้วยนี้ก็ได้ถูกนำไปมอบให้กับทีมที่ชนะด้วยก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เมื่อข่าวนี้ได้กระจายไปทางโซเชียลนะครับ ก็มีคนมาเม้นแสดงความคิดเห็นกันมากมายนะครับ เกี่ยวกับถ้วยรางวัลนี้ ว่ามันมีขนาดที่ใหญ่มากแปลกตา ดูแล้วไม่เหมือนกับถ้วยรางวัลทั่วๆไปนะครับ โดยบางคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าถ้าสปอนเซอร์เป็นเครื่องซักผ้าเนี่ยน่าจะลำบากคนชูถ้วยแน่นอนครับ แต่ก็มีการยืนยันนะครับว่าถ้วยนี้จะถูกส่งไปที่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประเทศอังกฤษอย่างแน่นอนนะครับ และที่พีคที่สุดก็คือหลังเกมการแข่งขันเสร็จนะครับ ก็มีคนหัวใสนะครับทำเสื้อแมตช์ครั้งนี้นะครับ เป็นแมนยูลิเวอร์พูลนะครับ โดยมีสกอร์อย่างชัดเจนครับว่าแมนยูชนะเท่าไหร่ใครเป็นคนยิงบ้าง ถ้าใครสนใจก็ไปลองหาดูนะครับ เพื่อจะซื้อไว้เป็นที่แฟนๆแมนยูก็คงจะถูกใจอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ